ใช่ไหม
ต้องเอาไปเผื่อสูงก่อน เพราะว่าบางทีมันก็ต้องมีสูงบ้างนะเพราะว่าออกแบบเผื่อไงเพราะยังไงก็ขนมสุก ก็เขาบอกแล้วว่าบางทีมันสูง
มันไม่เหมือนเครื่องอ่ะถ้าเครื่องปั้นเครื่องทำตัวออกมามันจะมาตรฐานแต่ที่มือคนอ่ะบางครั้งมันมาก็ลูกเล็กบางครั้งมาก็ลูกใหญ่
เล็กๆใหญ่ๆ อืม
อืม
อย่างที่เราคัดนี่คือเราเอาลูกเล็กใส่นะเนี่ยที่เรามองที่ใส่แปะใส่ให้ดูเนี่ย
อืม อ๋อ อืม
หมายความลูกเล็กนะแต่ถ้าหน่อยเอาเข้าเนี่ยเอาชุดเนี้ยเข้าเนี่ยคือเนี่ยลูกใหญ่มาเห็นไหมเนี่ย
ไม่ แต่ อ๋อ
มาแล้วค่ะ เนี่ยมันจะต้องสูงตลอด พื้นที่ตรงเนี้ยต้องสูงไม่ต้องสูงก็ได้ไม่สูง
อืม ถ้าเกิดเราทำเหมือนกับมันเกิดคำว่าจิกก็คือเหมือนกับลอกให้มันให้พนักงานเขาลอง
จึงบอกว่าเขาไม่เผื่อไง
ปั้นให้มันได้ขนาดตามมาตรฐานนะเราก็จะควบคุมได้นะ เวลา
ควบคุมได้ไหมมันควบคุมได้แค่ สำหรับที่อื่นก็อาจจะควบคุมได้แต่สำหรับที่นี่คือมันได้แต่มันไม่นาน
อืม
เพราะ ที่เราอะ เปิดโอกาสให้พนักงานต่อยอดคือเหมือนสร้างรายได้ให้ตัวเอง
อ๋อ
ความขยันก็จะเกิด
ความเร็ว
ความโลภคือความโลภขึ้นมาว่ามันผู้ความอยากได้เยอะ
ดูดิ ความโลภมาแล้ว
ไม่ได้สนใจว่า มันจะตัวขนมมันจะสดไม่สดแต่ความเยอะ
เอาจำนวนไว้ก่อน
เอาจำนวนไว้ก่อน